ไปท่านผู้ชม ไปเบิ่งกระดาษที่นี่ ทอดใส่เราเรียกทูบ เดี๋ยวก่อนครับ ส่องมึงนี่ก่อน ไปท่านผู้ชม ไม่ไป นี่ครับท่านผู้ชมปาดมาที่นี่เอา มาหมู่เจ้ามาเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆกับเบิ่งคักๆเพิ่นจะเป็นไห้คักไห้แน่ซะบัดนี้ เบิ่ง210ครับท่านผู้ชม1กับ0นี่อยู่รถพอทองแลนะครับเด้อ1กับ0นี่อยู่รถพอทองแล นี่ครับ ปู่ย่าดอนขุมเงิน มอบเลขธูปให้ท่านผู้ชมกับช่องพอทองแลคนเดิมแล้วครับเด้อ นี่เบิ่งเอาครับ210 210คือเลขธูปปู่ย่าดอนขุมเงินแล้วก็เลขเซียมซี่3ตัวเลขไทยหลังที่1 652แล้วก็2ตัว74แล้วก็เลขธูป210 210หรือ270โรงเรียนมาวินว่า1กับ7ตัวเดียวกัน210หรือ270สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกับ เลขธูปเลขเซียมซี่ ปู่ย่าดอนขุมเงินงวดประจำวันที่16พฤษภาคมพ.ศ. 2567นะครับเนาะไปมาที่นี่ เบิ่งแล้วตัว สิว่าข่อยบ่ได้เบิ่งเด้อ บ่ได้ดอกข่อยเข็ดหรอกปู่เจ้าให้ข่อยเฟียงๆ FC แล้วนะครับเนาะบ่เป็นหยังครับ ผมก็ตามใจหมู่เจ้าละว่าเนาะครับเนาะอ่ะเบิ่งอยู่จานนี่ก็ได้ เป็นไดนอนี่ หาเทียเห็นก็เกิดขึ้นได้เบิดแล้วครับ ปู่ย่าดอนขุมเงินนี่ คันผมซอกไว้เบิ่งได้ก็เกิดขึ้นได้เบิดนะครับนะ นี่แหละแต่โชคแต่ลาภผู้ใดเนาะครับเนาะ อยู่จานนี่ก็เห็นเลข2กับเลข5โอ้ เบิ่งดีๆครับเด้อเบิ่งดีๆ เห็นเลข2 3ก็ได้ท่านผู้ชม มีหลายหม่องอยู่ครับเด้อ แล้วก็สิไปส่องขอเราเคลียจักหน่อย ส่องอยู่ศาลเพิ่นให้เบิ่งจักหน่อยแล้วก็ผมก็สิลาเนาะครับเนาะ ไป ขึ้นไปส่องเบิ่งกันนะยื้อๆไป โอ้ย เฮ้อ คักบ่บาดที่นี่ ท่านผู้ชม ไอ้ล่ะ จานนี่มีบ่ ผ่านมีบ่ผ่านผมสิยื้อกล้องไปแล้วครับเนาะ นะครับเด้อ ว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภบ่อันกาน่ะก็ได้ฟังไป ครับปู่ย่าดอนขุมเงินเนาะครับเนาะ เป็นสิ ของคือเป็นสิ เอาเดี๋ยวจะฟาดแล้วท่านผู้ชม เห็นยังบ่ครับ อยู่ข้างหลัง อยู่แป้นนะครับนะอยู่ข้างหลังหม่องในศาลเพิ่นนั่นล่ะ หมู่เจ้าเห็นจังไดนะครับเนาะ คือเลขเลยนะ ท่านผู้ชม ได้เป็นเลขบ่ มันได้คือใส่เทียนเนาะ นั่นนะ โอ้ท่านผู้ชม เบิ่งเด้อครับเด้อ มีเลขห้าเด้อครับ อันนี้ก็เป็นเลขห้ามั้งนี่ นี่เด้อครับเด้อ อันนี้ก็ห้าครับ อ๋อ ยังไง โอ้ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม ก็เป็นสิ ใส่เทียนคือเป็นตัวเลข เอาล่ะทีนี้งานนี่ ท่านผู้ชม เบิ่งดีๆนะครับเด้อเบิ่งดีๆนี่แหละครับ ปาดบัดทีนี้ โอ้ คันบ่เปิดบ่ลุกขึ้นเบิ่งนี่บ่เห็นตัวนี้ หมู่เจ้าเห็นเป็นหยังครับ อันนี้เป็นเก้าคือหนึ่งเนาะนี่ อันนั้นศูนย์ศูนย์กับเจ็ดนี่ อย่างคักเลยบัดทีนี้ <coughs> ตรงกับกอทอดหลวงพ่อทองแดง นี่ท่านผู้ชมศูนย์เจ็ด อันนี้ตัวหยังนอนี่ หนึ่งคือเก้าครับนี่ นี่แหละครับเด้อนี่ก็แมน โอ้ใส่เทียนคือเป็นตัวเลข นี่ก็แมนนี่เลขห้า โอ้ ท่านผู้ชมเบิ่งเอานะครับนะ เอาเบิ่งเอา อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะครับ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ใส่เทียนเป็นตัวเลขครับท่านผู้ชม ใส่เลขเป็นตัวเทียน ใส่เทียนเป็นตัวเลข ปู่ย่าดอนขุมเงินเพิ่นได้เห็นอะไรบุ เอา 1907 คือสิบุ เอา บัดที่นี่ งานนี่ จะไผกับไผเถอะวะ เนาะครับเนาะ เนาะครับเนาะ บัดที่นี่ ขอโทษ พ่อทองแหล่คนเดิม อ้าว ข่อยคือสิคักถึงงวดนี่ นี่ตรงกับกอท่อรถผมเลยดิ 07 ดิครับท่านผู้ชมเด้อ ไป บัดที่นี่ เบิ่งภาพ นี่ก็นะ พานเงินก็นะ อันนี้ครับ พานเงินเด้อครับเด้อ หมู่เจ้าเห็นนี่หยังอยู่พานนั่นครับ เลข 78 บ่คือมันเจ็ดหยัง กัน ให้ก้มเด้นี่ เอา เดี๋ยวเบิ่งชัดๆ เอา ท่านผู้ชม เห็นหยังบ่ครับ เอา เบิ่งเอาครับเด้อ ให้เบิ่งเป็นแนวทาง ตัวพ่อเพิ่นว่าแล้วนะ พ่อทองแหล่นี่ สั่น เอา พ่อ เดี๋ยวนี้เบิ่งกระบวยนี่ก่อนนะ สงสัยคือเห็นแมบๆ กระบวยตักน้ำ ปู่ย่าดอนขุมเงิน ท่านผู้ชม เดี๋ยว นี่พาเบิ่ง กระบวยตักน้ำ เบิ่งเด้อครับเด้อ อยู่ในกระบวยเด้อครับเด้อ อยู่ในกระบวยตักน้ำ เอา หมู่เจ้าเห็นเลขหยัง นั่น เอา เบิ่งนะครับเด้อ ไป จบข่าว เพิ่นคือสิให้เลขใส่เทียนท่านผู้ชม เลขใส่เทียนขึ้นอย่างงามเลย ป๊าด พ่อทองแหล่เจ้า คือมาพ้อเลขใส่เทียนพอดี เอานะครับเนาะ ไปที่นี่ เราสิขอลาเจ้าครับเนาะ กันเห็นหลาย เบิ่งหลายก็เห็นหลาย บ่ต้องเว้าหลายยายห้าง มื้อนี้ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ก็ขอลาปู่ย่าดอนขุมเงิน <coughs> กลับบ้านกลับซองไปหากินข้าวงายให้ผู้ข้า กลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย มื้อนี้ก็มาผู้เดียวนะครับ บ่าวแบงค์สิเปิดเทอมอยู่ มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่หึงได้บุ เอา บัดทีนี้ท่านผู้ชมเอาส่ำนี้แหละครับ ปู่ย่าดอนขุมเงินมอบโชคลาภใหญ่ให้แก่หมู่เจ้าแล้วนะครับเนาะ เลขเซียมซีสามตัว เลขท้ายรางวัลที่ 1 นั่น 652 แล้วก็สองตัว 74 แล้วก็เลขธูปนั่น 210 หรือ 270 แล้วก็เบิ่งเลขอันนั้นบ่หัน เลขใส่เทียนบ่หันเป็น 07 ถึงจังได๋บุ เอา สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นท่านผู้ชม ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทั่วหน้าทั่วตากัน ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม อวยพรให้หมู่เจ้าได้โชคได้ลาภใหญ่กับปู่ย่าดอนขุมเงินเนาะครับเนาะ เอาล่ะ เห็นเลขอยู่นี่ โชคลาภใหญ่กับปู่ย่าดอนขุมเงิน เอาเท่านี้ท่านผู้ชม เอา ให้ละ เห็นยังไงแบบอยู่นี่ เอาเท่านี้ครับ เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่าน ผมพ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาหมู่เจ้า ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเนาะ ซื้อโชคลาภ ซื้อเลขกะ ซื้อเบอร์ ซื้อลอตเตอรี่ก็ให้หมู่เจ้าได้รางวัลใหญ่กับเจ้าแม่ปู่ย่าดอนขุมเงิน มื้อนี้เอาส่ำนี้ พ่อทองแหล่คนเดิมขอลาหมู่เจ้า ให้หมู่เจ้าเฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ ทุกท่าน สวัสดีครับ ไป